สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนวิธีการลงข้อมูลในชีททะเบียนรับเงินในไฟล์ประจำวันนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ถ้าหากมีเงินสดคงเหลือยกมานะคะ ให้เลือก วันที่ หนึ่ง ตุลาหกห้านะคะ แล้วเลื่อนไปทางด้านขวานะคะ ตรงคอลัมน์ P ตรงนี้นะคะ ให้ใส่ยอดเงินสดยกมาของวันก่อนนะคะ ทีนี้เมื่อเรากรอกข้อมูลใน หน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ บัญชีเงินฝากบัญชีใดที่ไม่ใช้นะคะ ให้เรากด ที่คอลัมน์นั้นนะคะ กดเมาส์ค้างไว้ค่ะ แล้วเลื่อนไปทางขวา จากนั้นคลิกขวาซ่อนนะคะ คลิกขวาแล้วซ่อน ค่ะสำหรับการรับเงินในแต่ละวันนะคะ เราจะต้องออกใบเสร็จรับเงินแล้วทำใบนำส่งเงินนะคะ ในคอลัมน์ เอ ห้า ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่เลขที่ใบนำส่งนะคะ สมมุติว่าวันที่สองมีการรับเงินนะคะ ช่องผังบัญชีตรงนี้นะคะ ก็จะต้องเลือกจาก list รายการนะคะ หรือจะพิมพ์ keyword สั้นๆไปนะคะ เช่นคำว่า ชำระเงิน ก็จะขึ้นรายได้ค่ารักษาพยาบาลชำระเงินออกมานะคะ แถบสีส้มๆนะคะ จะเป็นสูตรนะคะ เลขที่ใบเสร็จ ใส่เลขที่ใบเสร็จนะคะ ที่เราออก จำนวนเงินนะคะ ช่องหมายเหตุนะคะ ใส่รายละเอียดนะคะว่ารับเงินอะไรนะคะ จำนวนใบเสร็จนะคะ ใส่จำนวนใบเสร็จที่ออกก็คือหนึ่งใบนะคะ ถ้าเป็นดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะคะ ก็จะเป็นจำนวนหลักฐานการรับเงินนะคะ รับเป็นเงินสดก็ ไม่ต้องเลือกนะคะ แต่ถ้ารับเป็นเช็ค แคชเชียร์เช็ค ตั๋วแลกเงิน หรือว่าเงินโอนนะคะ ก็ใส่ช่องนั้นๆค่ะ นำเงินฝากธนาคารนะคะ ก็นำมาใส่ช่องเงินฝากธนาคารที่เป็นธนาคารของออมทรัพย์นะคะ แบบนี้ มีฝากเงินของวันที่หนึ่งด้วย เราก็ใส่ยอด หกร้อย บาทแบบนี้ได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ สมมุติ วันที่สอง วันที่สาม เรามีการรับเงินนะคะ รับเป็นดอกเบี้ยเงินฝาก พิมพ์ keyword สั้นๆว่าดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็ไปเลือกรหัสของเรา เสร็จแล้วนะคะ ใส่จำนวนเงินเข้าไป รับดอกเบี้ยเงินฝาก ใส่คำอธิบายรายการค่ะ จำนวนหลักฐานการรับเงินนะคะ เป็นเงินโอน เราก็ใส่ช่องเงินโอนนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝั่งเงินฝากธนาคารก็ใส่ช่องเงินฝากธนาคารแบบนี้นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ใบนำส่งเลขที่สามนะคะ วันที่สาม มีการรับเงิน รายได้ ค่ารักษาพยาบาลนะคะ อ่า สมมุติว่ารับสองรายการ ใส่ที่ใบเสร็จนะคะ จำนวนเงิน จำนวนใบเสร็จนะคะ รับเป็นเงินสดทั้งสองรายการ แต่ว่ามีการนำฝากนำเงินไปฝากธนาคารยอดเดียวนะคะ คือยอด สี่ร้อยสิบ บาท เราก็ใส่ช่องด้านล่างนะคะ บรรทัดสุดท้ายที่เรามีการรับเงินแบบนี้นะคะ ก็จะเหลือเงินสดยกไป สองร้อย บาท สองร้อย บาทนะคะ เราจะฝาก ในวันที่สี่นะคะ วันที่สี่ก็มีการรับเงินด้วยเช่นกัน ใส่แบบนี้นะคะ วันที่สี่มีการรับเงินด้วยเช่นกัน แล้วก็มีการนำเงินฝากธนาคารด้วยนะคะ สมมติวันที่สี่รับเงินแล้วก็นำเงินฝากธนาคาร เอาเงินวันที่สามไปฝากนะคะ สองร้อย บาท แต่เงินวันที่สี่ยังไม่ฝาก แบบนี้นะคะ เราก็มาใส่ยอด สองร้อย บาท อ่า ก็จะเหลือเงิน สามร้อย บาท ทีนี้หากวันที่ห้านะคะ ไม่มีการรับเงินเลย แต่มีการนำเงินไปฝาก เราเลือกวันที่ห้านะคะ ส่วนช่องที่ตรงนี้นะคะ ให้เลือกจาก list เลือกจาก list นะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ แล้วก็เลือกคำว่านำเงินฝากหนึ่งนะคะ นำเงินฝากหนึ่ง หรือจะพิมพ์เข้าไปเองก็ได้ ช่องผังบัญชีไม่ต้องใส่นะคะ มาใส่ช่องเงินฝากธนาคารได้เลย อ่า เอาเงินฝากวันที่ห้า สามร้อย บาทแบบนี้ค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ จะเกิดขึ้นสำหรับรพสตที่ช่วงแรกๆการดำเนินงานนะคะ นำเงินสดในมือไปจ่ายนะคะ นำเงินสดในมือนะคะ เวลาลงให้ลงแบบนี้นะคะ สมมุติวันที่หกนะคะ สมมุตินะคะ นำเงินสดไปจ่ายนะคะ ใส่ช่องติดลบไว้ที่คอลัมน์ G นะคะ เช่น นำไปจ่ายค่าน้ำประปา ใส่แบบนี้ แล้วก็ใส่หมายเหตุไว้นะคะ ว่านำเงินสดจ่ายค่าน้ำประปา แบบนี้นะคะ ค่ะ สำหรับการรับเงินเคสส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ